ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาดูกันว่าดวงของชาวกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 นี้จะเป็นยังไงนะครับ The Fool ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางอยู่นะครับอันนี้ดีนะ งานแสดงก็ได้นะครับงานบันเทิงต่างๆเนี่ยใครทำยูทูบเบอร์ TikToker นะอันนี้คือก็ดีนะครับ ใครที่ไป เดินทางบ่อยๆไปรีวิวพวกสถานที่ท่องเที่ยวนี่คือนะเดือนนี้ดีมากๆนะครับงานของคุณ ใครที่ทำทัวร์อย่างเงี้ยนะครับก็มีกรุ๊ปมีทัวร์มาลงอย่างเงี้ยนะครับทัวร์ลงนี่ดีไม่ใช่แบบว่าเรื่องไม่ดีนะเรื่องดีนะครับ ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยว สถานบันเทิงก็ได้นะนักร้องนักดนตรีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆด้านงานบันเทิงต่างๆหรือใครที่คิดอยากจะทำสื่อ เกี่ยวกับบันเทิงเนี่ยในเดือนนี้คือทำได้เลยนะอย่ารอนะครับมีโอกาสได้ทำเลยนะ น้องๆที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับหรือไปเรียนต่างจังหวัดหรือใครจะไปทำงานต่างประเทศนะ ในเดือนนี้นะได้ไปนะครับแต่ว่าได้ไปช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับประมาณปี2ปี อย่างนี้นะครับเรื่องการงานดีการเรียนดีนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ จะเห็นได้ว่า เริ่มเข้ามาในปี68เนี่ยนะครับ ดวงราศีกันย์นี่คือก็จะเริ่มจะดีขึ้นนะ ได้ไพ่เดอะซันด้วย นะครับมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะในเดือนนี้นะครับมีโชคมีลาภนะชีวิตรุ่งโรจน์โดดเด่นโด่งดังเลยนะครับชาวลัคนา ราศีกันย์เพราะว่าเดอะซันนี่คือมันเป็นไพ่ดีที่สุดใน78ใบนะครับ ไม่มีใบไหน ดีสุดเท่าใบนี้แล้วนะครับ ใครที่อยาก จะทำอะไรอยู่ ในเดือนนี้ให้ลงมือทำได้เลยและดีมากๆนะ การเงินก็ดีนะครับเพราะว่าเดอะซันนี่คือมันตัวแทนของทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้นะ
อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ
อะไรที่มันหนักๆมานะครับพอเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์นี่คือมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีมากด้วยนะ คุณจะมีชื่อเสียงนะครับมี คนนิยมชมชอบด้านความรักก็เจอกันแบบปุบปับฉับพลัน Lucky in Love ได้ของฝากของขวัญได้เข้ามาแบบฟลุกๆนะ ใครที่ทำพวกร้านจิวเวลรี่อยู่นะครับเดือนนี้ทำได้ สบายไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้งานเยอะนี่ไหมงานเยอะหน่อยนะช่วงถ้าเกิดงานมันนิ่งๆเนี่ย งานเยอะแน่นอนเดือนนี้นะครับถ้ามันนิ่งมาเมื่อ เดือน2เดือนที่แล้ว เข้ามากุมภาพันธ์นี่คืองานเยอะเลยนะครับเยอะแต่ว่าเป็นระเบียบนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าเยอะวุ่นวายนะครับก็ยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์